EP นี้บอกเลยว่าเป็น EP ที่ทุกท่านรอคอยนะครับ เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญนะฮะที่ถูกขอจาก FC มากที่สุด
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกหนีคดีครับอยู่ไม่ได้ก็ต้องหนีมาเป็นทหารพรานคืออยู่บ้านไม่ได้พูดง่ายอยู่บ้านตำรวจก็จับ
พี่บัณฑิตจะบอกนะว่าก่อนหน้าเป็นนักฆ่าหน้าหยกมาแล้ว
เคยฮะเคย ไอ้เรื่องปะทะส่วนใหญ่ผมก็ไม่เคยหมอบนะหมอบยกปลายปืนขึ้นฟ้าเนี่ยมันจะไม่โดนข้าศึกได้ไงการยิงคนนะฮะเอาปากกระบอกปืนใส่ไปอย่างนี้เลย
เรียกว่าตอนนั้นห้าวมาก
ห้าวมากเลย
อยากปะทะอย่างเดียวเลย
อยากปะทะอย่างเดียวอยากลุยอย่างเดียว
โอ้เดินไปเมื่อไหร่จะเจอวะเมื่อไหร่จะเจอวะ
เมื่อไหร่จะเจอคือไม่กลัวพูดง่ายงั้นน่ะกลัวอย่างเดียวกลัวไม่ได้ปะทะ ผมก็โดนยิงด้วย M79 ผมทิ้งตัวลงไปปุ๊บลูก M79 ก็ลงพร้อมกันกับผมลงพร้อมกันเลยห่างศีรษะผมคืบเดียวผมจะเห็นสะเก็ด มันสาดต่อหน้าต่อตาผม
เอ้า
จนผมกระเด็นน่ะเพื่อนผมก็วิ่งมาประคองเขาบอกไอ้ดิตายยังตายยังเพื่อนมาวิ่งนะคิดดูคืบหนึ่งเนี่ยถามว่าตายไหมไม่เหลือหัวเละ แค่ปักธงชัยถ้าจะจับตัวได้เขาจะไม่ค่อยเอาไว้อะ
ก็ต้อง
เชือดทิ้งอะเคยทุบหัวปลาดุกไหมมันจะเสือกกระสนไปทั่วแต่อันนี้ก็เหมือนกันอะ
ลักษณะนั้น
ลักษณะนั้นแล้วก็กวาดลงหลุมยังไม่ตายดีกวาดลงหลุมก็ฝังเลย
เอาเชือกผูกกับม้า
ใช่
ผูกกับร่างคน แล้วม้าเนี่ยมันแข็งแรงมากมันวิ่งกระจายไปคนละทาง
ใช่
ร่างก็ฉีกหมดเลย
ฉีกไปหมดเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยครับอย่างนั้นเลย ผมก็เอาเรื่องจริงมาพูดทั้งนั้นไม่ได้ใส่สีตีไข่อะไรทั้งนั้นครับเอาเรื่องจริงมาพูดล้วนๆครับ
ครับ ครับ